สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของดาราสาวสวยชื่อดังในอดีตที่มากความสามารถอีกคนหนึ่งของวงการสำหรับดาราสาวสวยคนนี้ก็คือคุณธิติมาสังขพิทักษ์ซึ่งก็เป็นชื่อจริงนามสกุลจริงของเธอนะครับแล้วก็มีชื่อเล่นว่าแหม่มเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง ปัจจุบันอายุได้ หกสิบหก ปี เกิดที่กรุงเทพเป็นลูกสาวของคุณพ่อสามัคคีและคุณแม่อัญญาสังขพิทักษ์เรียนจบระดับปริญญาตรีคณะนิเทศศาสตร์จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพคุณแหม่มก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาทางโทรทัศน์ในขณะที่ยังเรียนอยู่จุดเปลี่ยนที่ทำให้สาวสวยในวัย ยี่สิบ ต้นๆได้ก้าวเข้าสู่วงการภาพยนตร์เกิดขึ้นเมื่อครูเล็กภัทราวดีมีชูทนกำลังมองหาผู้ที่จะมารับบทเป็นนางเอกประกบคู่กับคุณชลิตเฟื่องอารมณ์ในภาพยนตร์เรื่องรักลิษยาซึ่งเป็นผลงานการกำกับภาพยนตร์เรื่องแรกของครูเล็กภัทราวดีเหมือนกันจนกระทั่งมีคนแนะนำให้รู้จักกับสาวน้อยหน้าหวานในวัย ยี่สิบ ต้นๆอย่างคุณแหม่มธิติมาสังขพิทักษ์พอครูเล็กเจอคุณแหม่มก็เกิดถูกชะตาและตัดสินใจไปทาบทามกับพ่อแม่ของเธอถึงบ้านหลังจากที่พ่อแม่ตกลงผลงานเรื่องแรกในฐานะนางเอกใหม่ของคุณแหม่มธิติมาก็เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง กับภาพยนตร์เรื่องรักริษยาในบทของปัทมาจากผลงานการแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทำให้คุณแหม่มธิติมาได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลพระสุรสวดีสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เช่นกันก็ได้รับบทนางเอกกับภาพยนตร์เรื่องชั่วฟ้าดินสลายแสดงร่วมกับคุณวิทูลกรุณาจากนั้นก็มีผลงานการแสดงภาพยนตร์เรื่องที่สามตามมาในบทบาทสมทบก็คือเรื่องรักประกาศสิทธิ์ หลังจากนั้นคุณแหม่มธิติมาก็หันมารับบทรองหรือบทร้ายบทคนดีแต่ส่วนมากก็จะรับบทเป็นนางร้ายมากกว่าอย่างเช่นภาพยนตร์เรื่องผิดหรือที่จะรักสันกำแพงรักพยาบาทเป็นต้น คุณแหม่มธิติมาก้าวเข้าสู่วงการละครเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม กับละครเรื่องแรกก็คือเรื่องมัจจุราชสีน้ำผึ้งซึ่งบทบาทที่รับในละครส่วนมากก็จะรับบทหลากหลายทั้งบทนางเอกบทรองบทร้ายบทคนดีหลังจากนั้นก็มีผลงานการแสดงละครออกมาอย่างต่อเนื่องรวมๆแล้วประมาณ ห้าสิบ กว่าเรื่องนะครับแล้วก็ยังเคยเป็นพิธีกรในรายการเกมโชว์ลาภติดเลขคู่กับคุณไตรภพลิ้มประพัฒน์และรายการชิงหลักคู่กับคุณดิลกทองวัฒนาสำหรับละครโทรทัศน์ที่แสดงส่วนมากก็จะออกอากาศทางช่องสามเป็นหลัก แล้วก็ยังได้แสดงละครเวทีอีกด้วย ต่อมาก็ได้ผันตัวเองมาเป็นผู้จัด ร่วมกับคุณไก่วรายุทธในนามบริษัท No Problem จำกัด จากนั้นก็ได้มาผลิตละครในนามบริษัท Feel Good Entertainment จำกัด ละครที่กำลังออกอากาศก็คือเรื่องขวัญฤทัยทางช่องสาม สำหรับผลงานการผลิตละครของคุณแหม่มธิติมานั้นก็จะมีมากกว่า สามสิบ เรื่องขึ้นไปนะครับ ส่วนมากก็ผลิตให้กับทางช่องสามเป็นหลัก สำหรับชีวิตครอบครัวคุณแหม่มธิติมา เธอได้สมรสกับพันตำรวจเอกคม ชื่อเดิมก็คือคมกฤษอมรปิยกฤษยศตอนเกษียณราชการก็คือพลตำรวจโท คุณแหม่มธิติมาสมรสเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มีลูกฝาแฝดสองคนเป็นชายหนึ่งคนเป็นหญิงหนึ่งคน ชีวิตปัจจุบันสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี ไม่ได้เดือดร้อนในเรื่องของการเงินการทองนะครับ มีความสุขกับการทำงานอยู่กับครอบครัว วันว่างๆก็ไปทำบุญไปพักผ่อนกับครอบครัวนะครับ นี่คือเรื่องราวของคุณแหม่มธิติมาสังขพิทักษ์ดาราชื่อดังในอดีตนะครับสำหรับเรื่องราวของคุณแหม่มธิติมาถ้าหากว่ามีตรงไหนผิดพลาดอย่างไรนะครับ ก็กราบขออภัยด้วยสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ